สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการใส่ไฟล์เสียงบรรยายใน PowerPoint นะคะ แนะนำให้ครูเปิดไฟล์ขึ้นมานะคะ และคัดลอกนะคะ หน้าเทมเพลตที่เราจะใช้นะคะ และกด PowerPoint ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะคะ เลือกแค่หน้าที่เราจะใช้พอนะคะ แล้วกด คอนโทรล วี นะคะ อ่ะ ก็จะได้หน้าเทมเพลตที่เราต้องการมานะคะ แนะนำให้คัดลอกมาเพื่อได้เอาไปใช้วิชาอื่นๆได้นะคะ หรือทำได้หลายเรื่อง เลือกเป็นบางหน้ามานะคะ ทีนี้สีพื้นหลังไม่มาด้วยให้เราไปที่คำออกแบบนะคะ และจัดรูปแบบพื้นหลัง เสร็จแล้วคลิกที่สีนะคะ เลือกสีมา จะเติมไล่ระดับสีเป็นรูปภาพหรือลวดลายก็ได้นะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนการแทรกเสียงนะคะ ให้คุณครูไปที่คำว่าแทรกนะคะ ไปที่ไอคอนคำว่าเสียงนะคะ จะมีเสียงบน พี ซี ของฉัน คือเสียงในคอมพิวเตอร์ จะเป็นเสียงคอมหรือเอฟเฟกต์ต่างๆที่คุณครูมีนะคะ และบันทึกเสียงนะคะ อันนี้คือจะเป็นเสียงพูดเสียงบรรยายของเราที่เราจะสอนนะคะ กดไปที่บันทึกเสียง แนะนำให้ตั้งชื่อนะคะ ไม่ตั้งก็ได้แต่ตั้งชื่อไว้เพื่อเอาไว้เวลาเราตั้งค่านะคะแล้วก็ตั้งชื่อไปนะคะ แนะนำให้คุณครูนะคะ พิมพ์เนื้อหาไว้ให้หมดทุกหน้าก่อนนะคะ แล้วค่อยมาอัดเสียงทีละหน้านะคะ เพื่อความรวดเร็ว พอเราตั้งชื่อเสร็จแล้วนะคะ กดที่ปุ่มสีแดงตรงนี้เลยค่ะ คือปุ่มบันทึกเสียงนะคะ กดเสร็จแล้วนะคะ กดที่ปุ่มสีแดงแล้วเราก็พูดเสียงที่เราจะบรรยายในหน้านี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ พบกับวิชาภาษาไทยคุณครูนุ้ยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปชมเนื้อหากันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดตกลงนะคะ นี้เรามาฟังเสียงเราก่อน ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เราก็กดอัดใหม่ได้นะคะ อ่ะก็จะได้ไอคอนรูปเสียงแบบนี้มานะคะ ให้คุณครูนะคะ ขยับมาข้างๆนะคะ เพราะเราคงไม่ได้ใช้ไอคอนนี้อยู่แล้ว เสร็จแล้วไปที่การเล่นนะคะ และไปที่ตัดแต่งเสียง อ่ะไปดูเสียงเราซิว่ามันใช้ได้ไหม
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ พบกับวิชาภาษาไทยคุณครูนุ้ยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปชมเนื้อหากันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กด
อ่ะ อันนี้คือเสียงที่เราไม่ต้องการใช่ไหมคะ เราก็ขยับมาเลย ตัดมันทิ้งไปเลย ตัดทั้งหน้าก็ได้นะคะ ตัดที่เราไม่เอาทิ้งไปเลย
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ พบกับวิชาภาษาไทยคุณครูนุ้ยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปชมเนื้อหากันเลยค่ะ
แบบนี้นะคะ แล้วกดตกลง นะคะ เสียงสามารถตั้งได้นะคะ ให้มันดัง เสียงพูดคนตั้งดังนะคะ คุณครู เสร็จแล้วไปเลือกคำว่าอัตโนมัติ และซ่อนระหว่างการนำเสนอไม่ต้องให้ไอคอนขึ้นมา หรือจะโชว์ไอคอนก็ได้นะคะ แต่แนะนำว่าไม่ซ่อน ไม่ไม่โชว์ดีกว่าซ่อนไว้ เพราะมัน จะได้ไม่มาเกะกะ PowerPoint เรานะคะ ตั้งให้ค่อยๆดังขึ้น หรือค่อยๆเบาลงได้นะคะ เสร็จแล้ว เราไปตั้งค่าเสียงกันค่ะ ให้มันขึ้นมาพร้อมกับ point ที่เราเปิด ไปที่คลิกไปที่ไอคอนเสียงที่เราบันทึกนะคะ ไปที่ภาพเคลื่อนไหว และเลือกบานหน้าต่าง ภาพเคลื่อนไหวนะคะ ไปที่บานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวนะคะ จากนั้นคุณครูไปเลือกอ่าที่เราเสียงที่เราบันทึกไว้มันชื่อเราบันทึกไว้ว่าชื่อเรื่องนะคะ ลากขึ้นมาไว้ข้างบนสุดเลยค่ะ อ่าลากไว้บนสุดเลยอ่ะอันนี้อันนี้อ่า จะเป็นเพลงที่คุณครูใส่ไว้ใช่ไหมคะ เพลงก็ต้องอยู่อันแรกสุด และตั้งว่าเริ่มกับก่อนหน้าเพื่อให้เริ่มพร้อมกับ PowerPoint ที่เราเปิด ทีนี้ชื่ออ่าไฟล์เสียงที่เราบันทึกเมื่อกี้นี้นะคะ ก็ลากขึ้นมาข้างบนเหมือนกัน ต่อจากเพลงนะคะ และเลือกเริ่มกับก่อนหน้าค่ะ เพื่อให้เพิ่มเริ่มมาพร้อมกับเพลงและ point นะคะ เริ่มก่อนหน้าทุกอันนี้ต้องคลิกคำว่าเริ่มกับก่อนหน้าให้หมด นะคะ เริ่มกับก่อนหน้า อ่าแต่ถ้าคุณครูจะเลือกพร้อมกันทีเดียวคุณครูกดเครื่องหมาย ซี ที อาร์ แอล นะคะ ที่อยู่มุมซ้ายสุดของโน้ตบุ๊กเรานะคะ คือปุ่มนี้ค่ะ กดค้างไว้นะคะ และกดเลือกอันนี้ทั้งหมด นะคะ กดทีเดียว พร้อมๆกันนะคะ และกดเลือกคำว่าเริ่มกับก่อนหน้าทั้งหมดเลย อ่ะ กดเริ่มกับก่อนหน้าทั้งหมดนะคะ เนี่ยถ้ามันตรงกันแบบนี้แสดงว่าเริ่มกับก่อนหน้าหมดแล้วนะคะ เสร็จแล้ว อ่าเราก็มาลองเล่นดู นะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ พบกับวิชาภาษาไทยคุณครูนุ้ยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมเนื้อหากันเลยค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วสมมติเราเสร็จแล้วใช่ไหมคะ หน้าต่อไป เราจะเอาหน้าเทมเพลตอื่นมา เราก็ไปก๊อปมานะคะ เหมือนเดิม Ctrl C นะคะ แล้วก็มา Ctrl V นะคะ อ่ะสีหายแล้วก็ สีพื้นหลังหายแล้วก็ไปเลือกสีค่ะ เติมสีมานะคะ อ่ะเสร็จแล้วแทรกเสียงเหมือนเดิมนะคะ ไปที่คำว่าเสียงบันทึกเสียง อ่ะ อ่ะแล้วก็บันทึกเสียงของเราเหมือนเดิมนะคะ กดปุ่มสีแดงบันทึกไป เรื่องคำคล้องจอง ปึ๊บ กดแต่งเสียงเหมือนเดิมนะคะ อันนี้อย่าลืมพิมพ์ไว้ให้หมดก่อนนะคะ ก่อนบันทึกเสียงนะคะ ไปที่การเล่นนะคะ เลือกอัตโนมัติ ซ่อนระหว่างการนำเสนอ เสียงพูดควรตั้งให้เป็นดังๆนะคะ และลากเสียงของเราที่เราตั้งชื่อไว้ไว้ข้างบนสุด จากนั้นเลือกคำว่า เริ่มกับก่อนหน้านะคะ ทำแบบนี้ทุกสไลด์นะคะ ทุกอันเริ่มกับก่อนหน้านะคะ เสร็จแล้วสมมติเรา PowerPoint เราเสร็จหมดทั้งหมดแล้ว เราจะกดบันทึกเป็นวิดีโอไปที่คำว่าไฟล์และส่งออกนะคะ จากนั้นกดคำว่าสร้างวิดีโอ และไปที่คำว่าสร้างวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณครูสังเกตนะคะ มันจะขึ้นมาให้เราบันทึก เราก็ตั้งไฟล์ชื่อไฟล์ของเราไปนะคะ อันนี้ลองไปบันทึกไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะคะ แล้วเราก็กดบันทึกค่ะ คุณครูสังเกตตรงนี้นะคะ ห้ามปิดจนกว่าแถบนี้จะเต็มนะคะ บันทึกวิดีโอจะใช้เวลานานนิดนึงค่ะ ห้ามปิดจนกว่าแถบวิดีโอจะเต็มนะคะ เสร็จแล้ว อันนี้พอขึ้นแบบนี้มันขึ้นว่าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปดูไฟล์ที่เราบันทึกไว้นะคะ อยู่หน้าเดสก์ท็อปใช่ไหมคะ เราก็จะได้ไฟล์วิดีโอมานะคะ
ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ พบกับวิชาภาษาไทยคุณครูนุ้ยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปชมเนื้อหากันเลยค่ะ เรื่องคำคล้องจอง
อ่ะก็จะได้แบบนี้นะคะ ขอบคุณคุณครูทุกคนนะคะที่สนใจเทมเพลตนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยหรือทำไม่ได้สามารถทักมาถามได้ตลอดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ